Good morning ค่ะทุกคน วันนี้มาตามนัดค่ะ พาทุกคนไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ นานมากแล้วไม่ได้พาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเห็ดมัตสึทาเกะนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นป่าที่ออริเกนนะคะ ปีนี้มาเก็บเห็ดที่ออริเกนค่ะ ดูหน้าพ่อใหญ่ลุกก่อน ชอบเรียกตัวเองพ่อใหญ่ลุก หนาวนะคะ ตอนเช้าก็จะหนาว ดูแต่งตัว อื้อหือ เฮ้ย มาค่ะทุกคน เก็บเห็ดกัน ดูนี่ ดู โอ้โห ตรงนู้นอีกสองดอก นี่ดู ดอกนี้ยังอยู่ใต้ดิน ใช่ไหมเอ่ยนี่ นี่ แน่นมาก โอ้โห นี่ มาเก็บอันนี้ ดูนี่ค่ะ โอ้โห ดู สวยๆ นี่ค่ะ แล้วก็ดอกนี้ด้วย นี่ สองดอกเลย อื้อหือ แข็งไม่มีหนอนนะคะ โอ้ แน่น ดูค่ะ ยาวมาก ดูค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ อันนี้ ใช่ไหมเอ่ยเนี่ย เออใช่ แต่เห็ดดอกนี้ยังเล็กอยู่นะคะเนาะ กลบไว้ ดูนี่ค่ะ นี่ ดูตรงนี้ นี่ โอ้โห เห็ดไม่ใหญ่นะคะเนี่ย โอ้ สวยงาม นี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ นี่ นี่แบบนี้นะคะ เป็นหนอนใช้ไม่ได้นะคะ ดู มันจะเป็นแบบนี้ ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ไม่เป็นหนอนแต่ว่านี่ค่ะ เป็นน้ำแล้วใช้ไม่ได้นะคะ ไปตรงนี้ กลบไว้ นี่ใช่ไหมเอ่ย อุ้ยใช่ ใช่เห็ด นี่ค่ะ นี่ แล้วอันนี้ด้วย ใช่ไหมเอ่ยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ ดูตรงนี้สิ นี่ไม่ใช่เนาะ ขุดตรงนี้ นี่ ดูนี่ค่ะ เบอร์ 1 นี่ นี่ดูนี่ น่าจะสัตว์อะไรมากิน กวางหรือว่าอะไรนี่มากินทิ้งไว้ โอ้โห ดูทุกคน นี่ ผ่านมาเนี่ย โอ้ย เสียดายจังเลย เห็ดบานหมดเลยค่ะทุกคน ดูนู่น แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ให้ดูซิใช้ได้ไหมเอ่ย อุ้ย แข็ง ไม่มีหนอนค่ะ อันนี้น่าจะเบอร์ 1ยังได้ นี่ อุ้ย แข็งแข็ง อันนี้จะเป็นเบอร์ 4นะคะ นี่ มาค่ะ นี่ไม่รู้จะใช้ได้เปล่า น่าจะสามดอกนี่ อุ้ย สวยจังเลยทุกคน ไม่เป็นหนอน นี่ค่ะ ทั้งสามดอกเลย นู่นนู่นนู่น ตรงนู้นก็เห็นอีก นี่ ดูค่ะทุกคน หนึ่งดอก นี่ สองดอก สามดอก แต่ไม่รู้จะใช้ได้ทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ลองดูดอกนี้ โอ้โห ที่ตรงนี้มีแต่เห็ดบานทุกคน อ้าย อันนี้เน่า อันนี้เน่าค่ะทุกคนดู นี่ เวลาเราจับอย่างนี้ เราบีบนะคะ เราต้องบีบ เวลาเราบีบแล้วเรารู้ว่าได้ยินเสียงนะคะ มันแตกอยู่ข้างใน แปลว่ามันมีหนอน เฮ้ย เหนื่อยเลยวันนี้ <laughs> อันนี้น่าจะแก่แล้วนะคะเนี่ย นี่ไม่ดีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดูดอกนี้ ดู เราบีบแล้วมันก็จะแตกแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ ดูตรงนี้อีก ใช่ไหมเอ่ยเนี่ย ไม่ใช่ นู่น นู่น นี่ โอ้โห มีแต่เห็ดบานทุกคน เสียดายจังเลย เรามาช้าไปนิดนึง เห็ดบานมันก็จะไม่ค่อยมีราคานะคะ ถ้าเป็นเห็ดที่มันยังไม่บานเนาะ มันยังมีใยติดอยู่อย่างเงี้ย มันจะเป็นเบอร์ 1 ราคาก็จะดีกว่า นี่ อันนี้ใช้ได้ ดูดอกนี้ น่าจะใช้ไม่ได้ ดูนี่ค่ะ นี่ ดอกนี้ใส่ถัง นี่ค่ะ ตรงนี้มีอีกดอกหนึ่ง ดู ดู ตรงนี้ ดูสิใช่ไหม นี่ แน่นเลย ดู อันนี้ก็นิ่มๆ ไม่ได้นะคะ นี่ นี่ ดูแถวนี้ นี่น่าจะเป็นหมีหรืออะไรมาขุดหากิน อุ้ย ดูดิ ดูนูนขึ้นมา ดู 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 ตัวนี้สามดอกน่าจะ ไหนดูที่อื่นหน่อยสิ กลัวว่าเราจะเหยียบ เสียดายมากเลย บานหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้น่าจะยังไม่บาน นี่ นี่ อันนี้จะเป็นเบอร์ 1 นะคะ เห็นไหมคะ ยังมีใยติดอยู่ นี่ นี่บาน ดูดอกนี้สิ ดอกนี้ก็บาน โอ้ย สวยจัง นี่ ขาวขาว ทุกคน เน่า ดูนี่ เสียดายมากเลย ดู นี่ ลองดูดอกนี้สิ อู้ ดอกนี้แข็งโป๊ะเลย ไม่เน่านะคะ ดอกนี้ดู อุ้ย นู่น นี่ ตรงนี้ สองดอกนะคะ ตัวนี้ดอกหนึ่ง ใช่ไหม นี่ และนี่ดอกหนึ่ง อู้ แน่น นี่ น่าจะดี อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ 3 นะคะ ดูยังมีใยอยู่ ติดอยู่ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน อู้ แข็งแข็ง ไม่มีหนอนนะคะ ดูนี่ นี่ ดูสิ นี่ใช่ไหมเอ่ย อันนี้ไม่ใช่ นี่ค่ะทุกคน ดูรอยแตก แล้วก็ตัวนี้ด้วย อันนี้น่าจะใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ ไหนดูนี่สิ อู้ อันนี้ก็น่าจะใช่เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ย เห็ดบาน ไม่ดีแล้วค่ะนี่ ได้ยินเสียงไหมคะคน นี่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดีแล้วนะคะ ดูแก่ แล้วก็โดนกินไปครึ่งหนึ่ง นี่ ดู ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก โอ้ ที่ตรงนี้เห็ดเยอะค่ะทุกคน ไม่ดีแล้วค่ะ จับนิ่มๆ เลยดู โอ้ย เสียดาย นี่ ที่เก็บเห็ดก็จะแบบนี้นะคะ สบายๆ บางที่ก็รกมาก แต่ว่าบางที่มันก็แบบนี้โล่งๆ แบบนี้นะคะ ดูตรงนี้ คืออะไร โอ้ ไม่ใช่ กิ่งไม้ โอ้ย นี่ข้างหน้านี่ทุกคน เน่าแล้วนะคะเนี่ย ดูนี่ค่ะ นี่ใช่ไหม ดูค่ะทุกคน นี่ นี่จะ อุ้ย หลายดอก หลายดอก ดูทุกคน นี่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็รอยแตกนะคะ ใช่นะคะ ดู ดอกนี้ก็ใช่ นี่ นี่ แต่ดอกนี้น่าจะไม่ค่อยดี ไม่ดีแล้วนะคะ มาดูทางนี้ ข้างหลังนี้ นี่ ดอกนี้ก็น่าจะไม่ได้แล้วนะคะ ดูดอกนี้ อันนี้ก็มี โอ้ย ไหนดูสิ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอ้ย ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ แก่แล้ว โอ้ย เสียดายจังเลย ดอกนี้ก็ไม่ได้แล้วนะคะนี่ เอา ปล่อยไว้ตรงนี้ โอ้ย ไม่ได้ ดู ดอกนี้ยังไม่บาน ดูสิ โอ้ย เล็กนิดเดียว ใช้ได้ค่ะ นี่ ไม่น่าจะรอดดู นี่ นี่น่าจะเล็ก ยังไม่ขุดดีกว่า น่าจะเล็ก นี่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ดอกหนึ่ง ตรงนี้ ไม่ดี โอ้ย ดูนี่ค่ะทุกคน นึกว่าไม่ใช่เห็ด แต่น่าจะไม่ดีแล้วค่ะ แก่แล้วค่ะ นี่ นี่แปลว่าเราต้องไปหาแบบในที่ที่มันเย็นๆหน่อยอะค่ะ ต้องเป็นป่าใหญ่นิดหน่อย เพราะว่าอันนี้ดูมันจะโล่งแบบนี้ แล้วมันก็เลยบานไวมาก ลองมาดูตรงนี้สิ มีไหมเอ่ย แถวนี้ไม่มี อุ้ย นี่ ทุกคน อันนี้เห็ด อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 1 นี่ โอ้โห ทุกคน ไม่เห็นข้างหน้า ดูค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อน ดูนี่ค่ะ รอยแตก นี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ ดู นี่ เห็นไหมคะ ขาวๆ นี่ไง ทางนี้อีก ดูนี่ค่ะ มันก็จะแตกมาแบบนี้ นี่ นี่ค่ะ โอ้โห เบอร์ 1 สวยมาก ดูดอกนี้สิ อู้ อันนี้ก็เบอร์ 1 มา ขุดดอกนี้กัน นี่ก็น่าจะเป็นเบอร์ 1 อยู่นะคะเนี่ย อู้ ถ้ามีรากไม้แบบนี้อันตราย กลัวว่ามันจะ ดูค่ะ มันจะหนีบข้างบนนี้ นี่ดูสิ เมื่อกี้ที่เบอร์ 1 ดอกนี้ค่ะ มาเอาดอกนี้ อย่าเสียนะจ๊ะ นี่ โอ้โห เบอร์ 1 แข็งค่ะ ดู อู้ที่ตรงนี้หลายดอกนะคะเนี่ย แต่เห็ดดอกนี้บาน เดี๋ยว เน่าไหมเอ่ย เอ้ย อันนี้เน่า แค่จับแล้วมันนิ่มๆอ่ะปล่อยวางไว้ตรงนี้เลย ดูดอกนี้สิ ดีไหมเอ่ย โอ้โหแน่นมาก คนดู ตรงนู้น ตรงนี้กับตรงนี้ นี่ อุ้ยเสียดายนี่ เน่านิดหนึ่งนี่เบอร์2นะคะดู มีรูนิดนึง นี่ดู เบอร์1เบอร์2ถ้าเราเดินไกลๆนะคะถ้าเราเก็บ ตรงเดินไปไกลๆเก็บเนี่ย ส่วนมากเราก็จะเอาแต่เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะ เพราะว่าเบอร์4เบอร์5เนี่ยราคาก็จะไม่สูง ราคามันถูก เพราะว่าเราต้องเป้หนักอะเนาะ เราก็ต้องเลือกแต่ เฉพาะเห็ดที่เรา ทำเงินได้อะนะคะ ตรงนี้น่าจะอีกดอกหนึ่งใช่ไหมเอ่ยนี่ ดูนี่ โอ้โห ดูนี่ค่ะ สวยงามมาก มา เก็บ2ดอกที่แคทบอก นี่ดูซิจะดีไหมเอ่ย นี่ เบอร์1แล้วอุ้ยอันนี้2ดอก ทั้งหมด3ดอกเลยดู นี่ ดูนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดใช่ไหมเอ่ย ดูสิ เดี๋ยวดูตรงนี้กัน คล้ายกับว่ามีอะไรมาเขี่ย เออ ไม่ใช่เห็ด ตรงนี้ เอ้ย นี่ นี่ ดูแต่ข้างหน้า โอ้ย เห็ดเน่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาดูแถวนี้ นี่เห็นไหมคะ น่าจะเป็นกวางหรืออะไรมากิน ดูตรงนี้อีก ตรงนี้ โอ้ย เน่า นี่ ทุกคนได้ยินใช่ไหมคะนี่ เห็ดเน่า ดูนี่ค่ะ ไหนลองดูนี่สิ อย่าเน่า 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 อุ้ย ไม่เน่า โอ้โห ลุ้นมากเลยทุกคนดู นี่ อุ้ย สวย โอ้โห ดูรอยแตกนี่ ดูสิ จะใช่เห็ดไหม ดูรอยแตก ว่าเป็นรู เอ้ย เห็ด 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 นี่ ไม่น่าจะเน่าถ้าหากว่าอยู่ลึกๆแบบนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดดีนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ประมาณครึ่งถังนะคะ แคทเก็บประมาณ ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ